สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของเออคลิป Reels นะครับจาก Facebook นะครับไปให้เพื่อนที่ แชท Messenger ของเรากันนะครับ คลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของคลิป Reels นะครับ ที่เราจะต้องการ แชร์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกคลิป Reels ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้สังเกตทางด้าน มุมทางด้านขวามือทางด้านล่างๆนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเครื่องหมายนะครับที่เป็นแชร์นะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของเครื่องหมายแชร์กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับจะมีในส่วนของ pop-up ขึ้นมากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ส่วนของเมนูทางด้านล่างกันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนหาคำว่าเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก็ ในเมนูนี้นะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของเอ่อเพิ่มเติมกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาก็จะมีส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูนะครับที่เขียนว่า Messenger กันได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือซ้ายขวากันได้นะครับ หลังจากที่เราเลือกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ Messenger ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของ Messenger กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ คลิกไปที่ส่งนะครับ เพื่อที่จะส่งในส่วนของคลิป Reels ไปให้กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกส่ง กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่งกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการส่งในส่วนของลิงก์นะครับที่เป็นคลิป Reels นะครับ ส่งให้เพื่อนที่แชท Messenger กันนะครับ จากนั้นเราจะมาตรวจสอบที่แชท ที่แชท Messenger กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของแชท Messenger กันนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของลิงก์นะครับที่เป็นในส่วนของ คลิป Reels นะครับ ก็ถูกส่งไปให้เพื่อนในแชท Messenger นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในการส่งใน แบบนี้นะครับ ก็จะส่งเป็นคลิปเป็น ลิงก์นะครับ แล้วก็เราไปเปิดที่ลิงก์นะครับ อีกรอบหนึ่งกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแชร์คลิป Reels นะครับ ส่งไปเพื่อนที่แชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ